สวัสดีท่านผู้ปกครองและสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เราเรียนหน่วยที่เจ็ดเรื่องครอบครัวแสนสุข สาระที่ควรรู้ หนึ่ง สายใยครอบครัว สอง สายสัมพันธ์ในครอบครัว สาม หน้าที่ของสมาชิกในครอบครัว สี่ กิจกรรมแสนสนุกในครอบครัว เราจะทบทวนสิ่งที่เราเรียนมาแล้วนะคะ หนึ่ง สายใยใน สายใยครอบครัว หรือว่า ครอบครัวของเด็กๆนะคะ จะมีคุณตา คุณยาย คุณปู่ คุณย่า คุณพ่อ คุณแม่ เด็กๆนะคะ สายใยในครอบครัวนี่คือครอบครัวของเด็กๆค่ะ ต่อไปข้อต่อไปสายสัมพันธ์ในครอบครัวก็คือความรักความห่วงใย การดูแลซึ่งกันและกันในยามเจ็บปวด การเอื้ออาทร การคิดถึงกัน เมื่อยามที่อยู่ห่างไกล ต่อไปข้อที่สาม หน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวก็คือ การช่วยเหลือ การทำอาหาร หน้าที่ของคุณแม่ หน้าที่ของคุณพ่อ หน้าที่ของเด็กๆนะคะ การทำอาหาร การทำความสะอาดบ้าน คุณพ่อมีหน้าที่ดูแล ทุกคนในครอบครัว ทำงานหาเงิน คุณแม่ดูแลเด็กๆ ดูแลบ้านนะคะ เด็กก็สามารถที่จะทำหน้าที่ของเด็กๆ เล็กๆน้อยๆได้ เช่นการล้างจาน การให้อาหารสัตว์ การช่วยกรอกน้ำ การตากผ้านะคะ สิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ คือหน้าที่ของเด็กๆ สามารถช่วยได้ ต่อไปวันนี้เราจะพูดเรื่องกิจกรรมแสนสนุกในครอบครัว กิจกรรมที่เด็กๆทำในครอบครัวมีอะไรบ้าง เช่น การดูทีวีด้วยกัน การสร้างความอบอุ่นในครอบครัว เล่นพูดคุย ร้องเพลงในครอบครัวนะคะ ดูหนัง ด้วยกันนะคะ ดูข่าวด้วยกัน ทานขนมด้วยกันนะคะ การพา สมาชิกในครอบครัวเที่ยวพักผ่อนในวันหยุดด้วยกัน ก็คือกิจกรรม ที่ทุกคนในครอบครัวสามารถทำด้วยกันได้นะคะ การรับประทานอาหารร่วมกันก็เป็นกิจกรรม ที่ทุกคนในครอบครัว ทำด้วยกันนะคะ อย่างมีความสุข นี่คือกิจกรรมที่เด็กๆทำในครอบครัว นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทานอาหาร การไปเที่ยว พักผ่อน การดูทีวีร่วมกัน การดูหนัง การทานอาหาร การหัวเราะ พูดคุย เป็นกิจกรรมในครอบครัวทั้งนั้นนะคะ วันนี้เราก็มารู้จักกิจกรรมที่แสนสนุกในครอบครัวแล้วนะคะ ไว้วันหลังคลิปหน้าเราจะมาคุยกันอีกนะคะ ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ วันนี้คุณครูขอจบเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ